ในวขางนนี่นี่เจามหามาใส่อีกตัวนี้ตัวนี้ใส่หันโนดมันเพียงตีใส่หันสนนั่นก็จะก็ตีตะปูจับเลยใหม่บ่เห็ดเป็นอยู่บ่ล่ะไม่บ่เลยแมนไม่ฮะละเดี๋ยวว่าหากำลังหาอีกจะเห็ดมึงดูหาสิบอกเอาใส่แบบนั่นก็ได้เอใส่แบบนั่นก็ได้เออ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 เอเอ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 อเเออเออเออเเออเเออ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 เอเอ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 ออออเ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 เออเออเออเอเออเอออ ชมโบจ้างเดือนเท่าไรเราพอพูนี่ฮะโบดิจ้างง่ายเห็นว่าเราเมย์ยามเพื่อนไปย้ายสารนี่ฮะเออย่ามโบเดือนหาเซียนฮะเนาะวันนี้มากะมีข่าวดีมาแจ้งโดย อยากพังอยู่บ่ข่าวดียังเ้ี้ยบา่เหรอก็ยังบ่ก็อยากพังคือกันบ่เอารุ่นกันอยู่ข่าวดียังรุ่นอ๋อเนะ <c oughs> าะแต่พี่นวลเสดลยบ่ยอ๋อยเอ้าข่าวดีเมื่อนี้ทีบาสิมาแจ้งก็คือ ครับทักทายสบายดีพ่อพี่น้องเอฟซีเวอร์สุขคูสุขคนเด้อบ่าวาพี่น้องพังลาวพังไทยดื้อต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าวโซ่สองสนทนบานปลาคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะแต่มื่อี้ก็คือว่าแล้วยพ่อพี่น้องเอ้ยขอทักสนทนกะมันอับเสีบเนาะไปหาหมอเมื่อวานนี้แล้วก็ติดเสื้อเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยเสียงก็สีออกมาสีแปลกๆแน่เมื่อนี้เนาะอ่ะส่งมือแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อีว่าพอได้ทําคลิปทํำยังละวันนี้ก็เดินทางมาหาทางน้องสมโอพี่พี่น้องเลยก,มยก,กล็มีเวียกกระเพิ่นฮ่ละเนาะมีเบียยมีงานตามพลักปุยไงเพิ่นมอบไม้ให้เพิ่พี่น้องเลยอ,อยู่เฮิงได้ก็บ่ได้เนาะถ้าสนองก็ได้ข้อเสียงก็คือสีประมาณนี้ละพี่พีพ่น้องเลยจากไั้นวันนี้ก็มีข่าวดีเนาะสำหรับน้อง สมโอในวันน้องหลอดเพิ่นพี่น้องเอ้ยความหวังที่เพิ่นตั้งใจไว้เนาะกสิกายเป็นจริงแล้วละพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็นข่าวดีอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวมาลุ้นมาส้มกันเลยพี่น้องเอ้ยโดยฮะ,ะมาก็มาน้องสาวมาเนาะสวัสดีเอฟซีอ่าอน้องสาวมาเป็นโมมาเนี่สวัสดีละอ่ะอยังหลอดนะ ฮึตียังเลยไปเมื่ออยู่น้ำเม่นวลปะ <c oughs> ขึ้นโดนน,น้ำเนาะปะจักอาทิตรหนึ่งจังมาเมื่อบ่อ้อาวยังเนาะอย่างานี้ปะนี่สบายดีที่ไม่ดูเด้อสบายดีไม่ตุ่มตียังละบานนี่คือให้ห้องกองก้นมาละบานนี่จีบแล้บาน่แซ่บกินข้าวกัแซ่บเนาะนั่งกับลาน <c oughs> วายกันว่ากันยั้งอะนะวายยังเนาะมนเอกินบ่ตอนหาไปน่นไปจับส่งกับเสือไปนี้บ่เาส่งเสือขาดเมื่อถามเมื่อคอยหย่อนลินบ้านเอาคลีเลยดิบอันแนมวนมวนและส่งขาดหมดชามโตกับชามขาดอือามีแก่้หเด้อโมไห้เด้ออไมไปอยู่ท้างนั้นปะปะคือมานลมทะเลเลย่ได้ยินเสียงเลยผมจะง้งเลยลมาดกลังเสียกโทรทัศน์ โอ้กำลังสีเห็ดโตทรโทรทัศน์หาใหม่หาดอกมาใส่อืออยู่ดีงามอยู่ดีนี่ทงก็เป็นรวดเป็นแบวบอืมรวดลายเริ่มเลยเริ่มแอ่มีแต่เอาไม้เซราใส่นะกะใส่ได้เลวค่ะอือบรรยากาศใส่แบบ่มีตู้ก็เอาใส่เส้นหนึ่งเส้นยาวแซมตัวที่อันนี้ว่าขังนี่นี่นี่จะเอามาหามาใส่อีกตัวนี้ตัวนี้ ใส่หันมันเพียงตีใส่หัน่วนนั่นก็จะกตีตะปูจับเลยใหม่บ่เห็ดเป็นอยู่บ่ล่ะใม่บ่แ่แมนใหม่ฮะ่รเออย่าว่าหากำลังหอีกจะเห็นมึงดูหาสิบอกเาะตัดนีเจัใส่แบบนั้นก็ได้ตัดนี่เลยก็บาเอาใ้หนามันมือกับตัวนี้เนี่ยให้หนามันืเอา้น่นจก็ต้องขีดแบบนี้ถ้าเาจะสีดแบบนี้นะฮะจาจือ่า นี่จับเนาะเจ้าก็ขีดพี่นี่นี่ขีดปืนมานี่ยกระลงชรุบแลวก็ะเจาะตอกข้างนอกแน่นคักเป็นยังเอาเดียวอโดแมนาดก็าอเดียวลอืมนอนหอนแดดลมลมแดดบริลลมหนาวใครอยู่เอาทั้งนี้เอาอไอืมเผาอันไกล้ือเกาห้างหาไก่นะเห็นแล้วเอออางก็คุดลักบ่ để phái bình ừ. à, để phái bình yên yêu yêu hung hãng hmmm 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 อไี่ใช้แบบเม็ดเม็หะสีความสูงแล้วไปจังสรนมานมันได้บ่อหาเม็ดนึ่งละนี่ ตะข่ายหนึ่งบ่นี่โอ้เอาอนี่มันก็บซอยู่อยู่ว่ล่ะยูมอยมูมันง่อเอาได้บก็เินเขามันบินขามอาล่ะโอ้ยเอาชงรอบเอาเด้อสเด้อเอาชงรอบเอา ยินบหเอามาอีกอันหนึ่งตะไคร์น,นึ่งนะอ้อมคุณอีกเด้ออืมอ,อือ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 อนะมมืมันค่าออ,าอืออืออ้ออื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 ออออืออืน,น,นอนะือออออ ืเงาเติบได้เอาขึ้นอีกซองสั้นก็ได้ยามันฉันมันเตี้ยเอาเอาเอาคนชูมันโยนนี่โอ้ลุงโอ้ตัวน้อยแต่ตัวใหญ่พอปันไดเดอะตัวลูกไก่อันโอ้าอืมตัวน้อยบ่เป็นยัง

ทั้งยีกันมาพังเสียงเมนวนหนิยว้าไปเสียงหมอลำไอ้ลำมึ้งด้วจ้ะน่ะล้ำเลยลำจะบอกยังก้อยกะโอ้ยโด้วยยามมันยามไก่บ่จะตัวแล้วผ่านมือนีิจื้ออยู่บ่จัะตัวอะเมียเดียวอ้าว สมโบจ้างเดือนเท่าไรเราพอพอนน่ฮะบริจ้างไม่เห็นว่าหนาเมื่อยาาเพื่อนเป็นยังสานี่ฮะเออย่าเมื่อเดือนหาเซนฮะโอ้ยโอ้ยหยดแล้วโอเคเลยเยอะเห็นแต่ยามไกลเลยเอ้าเมื่อยาาเพื่อนแล้วมันี เอาไม่ใช่ที่เริ่มสู่เด้อมันบ่บ่ยู่ได้แบบมอนเอวะก็ข้าเห็ดกหนึ่งกองกันตอนนี้ก่อนเนาะหรักอันนั้นธนาระษัก่อนาะเจ้าิมาบ่เนโตธราษฎร์เจาเปินว่าสีขาดบ่ไดินข้าวเออทำนองนั่นแล้วบ่ไ้เเชือกเอะว่านี่พากัไปคนพื้นได้ลายบ่ลายสองหโอ้าเก็บท่วได้ละพื้นมคหาอก จะคองชวนมันมาไดชวนมันเห็ดมันอืเออเเอาไปขายเอาไปขายดิเอาไปนำอีกได้สุขรรณสามคนเุพรรนไปนำไปเก็บพื้นเขลุกขลด้แถวนั้นได้เนาะก่อนด้มาจุ่มาดังไปชงมองอะไรสักเจ้าก็เอาไปนั่งเอจะเจ๊แห้งแม่นอันนี้ดอกแห้งเลย อยู่บ่อกับ่ออะไรงี้มาได้ดอกต<อ>ัวอืมมาวนนี้สิมามีข่าวดีมาบอกได้มาหนี้ได้เนาะวันนี้มากะมีข่าวดีมาแจ้งโด<อ>ยอยากพังอยู่บอ่อังข่าวดียังเด้บ้านนี่เนาะก็ยังบ่ก็อยากพังคือกันบ่เฮารุ่นกันอยู่ข่าวดียังรุง่นอบ่เนาะ แต่พี่นวลเสดยบ่โดยอืมเอาข่าวดีมาอนี้ทีบาซีมาแจ้งก็คือกระเบื้องดอว่ากระโดดหะล่ะดีใจวาชมพูดีใจสั่ไรเลยดีใจที่สุดเออใช่ละกดง่ายบิ้งนู้อไหลสมใจดีมาไหนเนาะ ได้กระเบื้องแล้วบัดนี้สิเอาสีหยังแหนได้จ้าของเฮืนเด้อสสีนันน่ะสีน้ําว่ะสีเขียวอ่อนเดสีเขียวอ่อนเฮาแล้วมีตุกบัดสีอ่อนเขียวไปกระตองเจ้าห่อกล้วยอ่อนบ่หมักแม่นั่นบ่เฮาๆแป๊กๆแต่ละแต่ละเือนเอลาก็ยังเอาแสีเขียวคือายกระเบื้องบ เบิ่งคร o บแม่เฮาเบิ่งตูอือสีกระโดนะติว่าจะสิเลือกบ่สีกระโดมันก็หลาสีก็ไดมันมีอยู่อ่ามนนเลือกใดก็งามกาอใดก็งามเบิดมาสแล้วก็งามเบิดอืสีเขียวอ่อนนี่ก็ก็ได้อยู่แล้วเขียวอ่อนเขียวอ่อนมันก็มีรวดมีลายลายหมอไม้หได้มีต้ สีแบบพยางเด็กคนว่าอันกับอันนากระโลเดิสีแบบพย่างอออั้นได้สาตูมมินวนซื้อมาพยางสัดย่างดิโอ้ยอยู่ได้ลายแบบนั้นดิสีแดงบ่แดงอ่ำเนาะอฮะตู้เออมันตัวนั้นมันลายใหญ่เนาะล่ะเนาะโอ้สังว่ามีตูกัเนาะ อาอเอะเดี๋ยสิอะไรสียั้นันสีมีอยู่บ่หรแบบ่เดี๋ยวได้สีแบบนั้นมันสีอะรอยู่บ่หลอะบบไนเดี๋ยวได้สีคือสานนี้ตะว่าว่าบบว่ามันมันแบบว่าเปลือนคือเปืือนนะสีขาวแขบแขบอ่แดง อีหลายๆแต่ว่าแม่นวลมักนั่นหลายๆนี่ตัวนี้กับโตแบบอื่นได้สีสดๆบ่ทันนะแต่ว่ามักแบบนี้เนาะลายแบบนี้เนาะอสมมได้แนวใดก็ได้บ่อีล่ะอืมเไลสมุลกระเบื้องแล้วแบบสิเห็นไดีใจดีใจ้เห็นยังมันแน่ ได้เบือกไรกรปัตทั้งปัดทั้งกวดทั้งถูอ่าเป็นคนดูเพิ่มน้บ้านนี้เด้ออ่าขนาดกระโลกขนาดเสดูอืมดูกวดดูเ็จดูถูอ่ามาอยโฮมีอมเออถ้ามีตูมักสีแบบนั้นลายแบบนั้นตัวได้งามกว่าหม่กัได้ก็งามมีตูเ้ย มัใส <Okay. S 1> uh. ่เห mm. ือน่ะงามเบิดแต้ๆเออเาสีขันก็ดำแม่นบ้มันเซ็ดมันถูถ้าบ่มันเซ็ดมันถูก็ขีุ้่นติดคือเก่าเออมันกวนมันถูหั่นแหะสีได้ก็ได้ถ้ามันบ่มีสีแบบนี้ก็สีได้ก็ได้อือ สีใดก็ได้หอดมือเอามาจังสรุปกันเนาะอ่าสีสีสันมันสิเป็นแบบใดอืมแต่ทางมายาอะได้แบบนั้นแต่่างงันกระซี่บริเลือกก็ยังพบว่เลือกใหม่ของภาพอืองามนไรก็งามเบอดนั่นแหละดียขอแต่ว่ามันเดี๋ยวแบาให้ใส่แต่ในครอบครัวเหามันดีขึ้นพอยังพบว่าเ้าปูกระเบื้องเลยคือกระโดนี่มันก็บวสามารถแบบว่า เก็บขี้พุ่นเข้านอนก็สะดวกสบายฮะทูได้เขาก็นอนได้โอ้ยน้องโอดนี่บ่มาพังข่าวดีเลยน้องโอดนี่บ่ฟังอยู่บ่ไมาเลยแม่มาบอกเลยแม่บอกยังส่งคนขาดแห้งอยู่ดีส่งคนขาด่ดีด้สามโตขาดเบิดปฟาติโท่ไอเดียวตัวเองบ่บ่ไอบ่รอ จับส mm. ่งมาสิม no, ันนี่มัน้อาให้ไปห้ไม่แน่อืมกระปวดโฟร์ได้เนาะไปดิ่นกันแบบไรอ่ะนะเตะบ้านแล้วก็โดดแล้วมันก็ขาดกวดฮึ่มสองหน่อยๆถ้าเป็นยังอ่ะนะคือติดอ่ะนะใช่ไเอามาจะใช้ทำอะไรมีปาดอ่อันนั้นมีปาดเอ้าไปเห็นเนื้ได้ให้มีปาดอ่ะหั่นยังเลยหั่นพัก อ,อันพักดีประหันมือเจ้าของน,น้ำอ,อันนี้ก็เป็นทางอัเมยอ,อยู่พังไทยเนะาะเพิ่นก็นได้ซอยด้วยว่าสมทบเข้ามาเรื่องอัน กระเบื้องพี่พี่น้องเดูว่ากระโด้ห์อะไเนาะภาษาลาปนภาษาไทยพี่พี่น้องเลยซอยอันทางน้องสุบโอเพิ่นทางเบิดก็คือเป็นเงินเพิ่นเนาะอาจารยได้ให้ทางน้องสโมขอขอบุญขอบคุณไปทางเพิ่์นด้วยล่ะเด้อขอขอบุญขอบุญทางผู้ใหญ่ใจบุญเป็เมตตาลำขาน้อยขอขอบุญขอบคุณนะไม่รายเด้อ ขับบุ่งสู้ขยดีไม่แ้งแต่ัางใดก็คอยคนหนักนาถือตาชาถูกคือมีนวลคือกันถเป็นสะพานบุ่นถูพลานคอยอยู่ดีไม่แห้งสุดขับถึงเทงปันาสินใดกคอยแล้รกขึ้นเลยทับท้าด้วยมีนวลซาถูกของเด้อขอมาตกใจกะจายนำตู้ับว่สู้เด้อถบมยายอะนเอื่อนยายซะอา ทำบนโซ่เลยอยดีมีแห้งสุขภาพเป็นแฉงเด้อมันนอนกันมาเป็นสะพานบนโมงานคอเป็นทำบนโซ่กับคณะใชนไหมก็คอยให้แราเลยอ้สาธุเนาะอยู่ดีมีแหงสุขุมปะผมคออ่ะเป็นไรโทรทัศน์ทีวีเฮาได้เรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วเพิ่นบ่ได้เสียเงินเมอไอโฟนไปให้แม่อันนั้นแนเองแม่ยังใส่กระป๋องขนมอยู่ไส่ยังเนาะบาดไทย ยูซายลกันย e <ad> <hi> ูซาเลกับขนมขนมยังนองบ้านคนไทยซื้อมาขายขนมคือกคือกองขนมโป้มขอบุณขอบุณน้ำเพลนโเ๊ะคนเห็นในคลิปเราเพินซื้อขนมมาใายบ่เนิแม่กินเบิดหรือบ่จังมืออะไรอย่านี้ถ้าก็มาวางเพลนี้ขาอก็มาห้ยาอกินน้ำ เพิ <aunque S 2> ่นอยู่ไทยบ่เพิ่นซื้อมาผ่าโอ้โหอาขอบใจเพิ่นจ้ะเจอเพิ่นเห็นคลิปนี้กะมาขอบใจเพิ่นคุณนัมเมล่าเด้อที่ซื้อขนมมาหายข้าน้อยกินกับขอขอบคุณคุณนัมเมล่าซื้อยังแบบไันเมยังเมย์ของเรงเจมส์กับพ่อโอซายอุพรไปหายเพิ่นหายอยู่ทีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อซาดดูด้วยฮะเนาะ เพิ่อติดตามอยู่วะติดตามอยู่โอ้ติดตามเห็นตลอดเพเห็นแน่นยังในโททรัศน์เพิ่นจะเห็นว่าสัตว์เอี๋ยวสามเพิ่นมาส่งให้แล้ะเพิ่นบ่ได้เอาค่าอย่างบ่โอขับไปขับมาเพิ่นเนาะเออน้ำใจเพิ่นบะหน้าป้านโดยเพิ่นบ่อยากมาแล้วว่าผมมีน้ำใจจริงดินมาระวังกันแหละบัดนี้เด้นาะมอให้เฮ็ดชุมซีชุมห่างมันเพลิ่มันยากเด้ลย พีทียงกันหมูกันนาะอันนี้างานเล็บคนละเอาหักแพงกันเด้ิมคน่าโอ้บ่าวภูนเพิ่นเอาขน,นมมาให้โดยเขาหักแพงกันเนาะเอออือือหักแพงกันแล้วะเอากับเพิ่งพาอันเจ้าว,ว่าสิข่อยกับเพิ่งพาเจ้าเจ้า,จากับเพิ่งพาข่อยจักเพิ่งพายังแลีวว่าสิอ่บาบ่ฮู้อานาคตอือ นะตอนตนเขาเน่บุ้มีเงินเพิ่นยังหายเขาดมพี่กาม่ถาวรมนก็วบอไได้ไม่ถาวบ่อเอาอันนี้ไปไปฝากเป็นา่อใจไปเอาเอาถอดแล้เนบ่เอามซื้อซื้อมาเกี่ยงอีอันหน่งเาไมขเงินเอออเาเมื่อนี้ก็ทำาเมนวก็มาแจ้งข่าวดีเด้อเมนว่าก็ดีใจน้ำจนนนบาราภเพลไดีใจน้ ได้ชมใจจะแล้วบาะนี่ยได้กะโลปูเฮือนแล้วบาะนี่ยสีสันสีมากแบบใดนั่นลวดลายแบบใดเดี๋ยวชิห้เบิ้งอีกทีนึงเนาะเพราะว่ามีฮู้บโยอ๋อจังไรคลิปนี้ก็สิได้กระปลาแล้วบานนีเด้อร์สบายดีจะทำกับไตเติ้วนโดยโดยพิมพ์พี่น้องเนาะกลับมาหนีกัคือบา ไล่มาแจ้งขา่าวดีทางครอบครัวน้องสมโอคีเรียบร้อยแล้ว,ลวควพี่น้องเอ้ยทางสานงการดีมุกดีใจน้ำเพลินน้องพี่น้นนองเนาะที่เพลินได้อ่ากระเบื่องปูนเ,นเพลอนแล้วเนาะอ่าหรือว่ากะโหลขับพี่น้องเอ้ยภาษาลาว,วเพลินกะกะโลเนาะโดยกะต้องขอขอบคุณขอบคุณไปทางแม่เด้อที่ให้ทางสานงเป็นสะพานบุญให้ ขอให้บุญคำนำสูแม่ขออยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพร่างกายก็แข็งแหงแข็งแหงเนาะผมเจ็บยาให้ได้ความไข้่ยาให้มีมีแต่สุขภาพร่างกายกแข็งแฮงแข็งแหงละเนาะเป็นลมโพลมใสให้ลูกหลานตลอดไปได้ไหมเด้นนอเนาะบุญคำนำสูให้บุญรักษาทเทวลาคุ้มครองไปใส่มาใส่ก็มีแต่คนหากคนหอมเนาะสาธุมันนี่ค่ะทาสนอนกามาแบบ โดดๆเซเพิ่นเลยเพราะว่านเลยับเงินมาสองสามมือแล้วเนาะพี่พี่น้องเนาะการ์ทสนุกก็พผ้ามาแจ้งข่าวดีสำหรับครอบครัวเพิ่อนพี่ๆน้องเอ้ยโดยอาะจังไรคลิปนี้เนาะกระเพาะพี่ๆน้องเดอ<ม>้อ FC เบ<ม>ิร์สุขสู่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทักสนองในเด้อเนาะเมืองคลิปสนอนแล้วก็อย่าข่ามโฆษณาโดยอาะจังไรคลิปนี้ไปแล้วลาก่อนพี่พี่น้องขอกล่าวคขา่าสบายดี